กรุงเทพมหานครค่ะ พร้อมเปิดภาคเรียนแบบ On-Site อย่างปลอดภัย ภายใต้มาตรการการควบคุมโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งเรื่องนี้คุณชวินสิรินาครองปลัดกรุงเทพมหานครเปิดเผยนะคะว่าทางกรุงเทพมหานครค่ะได้เตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียนในโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานคร ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งหมด สี่ร้อยสามสิบเจ็ด โรงเรียน ในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ โดยได้เตรียมแผนการสอนและก็สิ่งต่างๆ พร้อมรองรับการเปิดภาคเรียน ภายใต้มาตรการความปลอดภัยค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการให้บริการวัคซีนโควิด สิบเก้า แก่กลุ่มนักเรียนอายุ สิบสองถึงสิบเจ็ด ปี ในเข็มกระตุ้น แล้วก็เร่งฉีดวัคซีนในเด็กอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปี ตามความสมัครใจของผู้ปกครองและเด็ก เพื่อลดความเสี่ยงในการติดเชื้อ ลดอาการรุนแรง แล้วก็ลดการเสียชีวิตนะคะ ทั้งนี้ทางสำนักอนามัยเองได้ร่วมกับสำนักงานเขตและโรงเรียนสังกัดกทมจัดทีมค่ะ เพื่อให้บริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า แก่เด็กนักเรียน ชั้นอนุบาล หนึ่ง ถึงชั้นป หก ตามแนวทาง สคูบัส สคูเบส นะคะ โดยใช้โรงเรียนเป็นสถานที่ในการให้บริการค่ะ ซึ่งกำลังอยู่ระหว่างให้บริการวัคซีนเข็มที่สอง ในเด็กอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปี และก็จะวางแผนการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นในเด็กอายุ สิบสอง ปีขึ้นไป ที่มีประวัติการได้รับวัคซีนไฟเซอร์ครบ สอง เข็มเป็นลำดับถัดไปค่ะ
ค่ะ